เวลาได้ประโยชน์ นักการเมืองได้ประโยชน์ การที่มีข่าวรายงานที่อ้างอิง The Stand The Report เนี่ย นะครับคงเป็นคำตอบนะ ตระกูลเดอะเนี่ยเขาก็อยู่ฝั่งซ้ายเอาไว้ง่าย <coughs> นะสื่อฝั่งซ้าย ก็คงชัดเจน นะครับว่าตอนนี้เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองเกี่ยวข้องกับนักการเมือง นะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมณปัจจุบัน การกระทำความผิดของบุคคลเป็นเรื่องส่วนบุคคลใครผิดใครถูกก็ว่ากันไปแต่ที่ผมจะนำเสนอในเชิงงานสังเคราะห์คือทั้งหมดเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของพรรคการเมืองเกี่ยวข้องกับเรื่องของพรรคการเมือง สาเหตุหลักๆในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองคือการเมืองคือการแสวงหาอำนาจ นักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นการเคลื่อนไหว ของพรรคก้าวไกลนะครับคราวนี้พรรคก้าวไกลเปิดหน้าชัดเจนโดยเฉพาะหัวหน้าพรรคมีรายงาน นะฮะจาก ฝ่ายกฎหมายของเขานะฮะเพื่อที่จะเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการนะฮะจะให้พิธา นะฮะไปทำการประกันตัวกลุ่มแกนนำม็อบที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มขบวนการล้มเจ้า
วันนี้ กูชูธงแล้วกูไม่ปฏิรูป กูจะปฏิวัติ ปฏิวัติ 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 กูจะเอาระบอบใหม่เข้าใจไหม ระบอบที่เกียจกูไม่เอา ปฏิวัติเท่านั้นค่ะที่เราจะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น กูจะปฏิวัติ วันนี้ขอให้มวลชนเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องห่วงหนูนะ เจ็บแค่นี้ไม่ทำให้ท้อเลยค่ะ
ทนายความเตรียมยื่นคัดค้านฝากขังตะวันผลัดที่ 7 โดยใช้ตำแหน่งสสของพิธาเป็นหลักประกันนะ หลังจากถูกควบคุมในเรือนจำและอดอาหารมาแล้ว 27 วันนะอ้างอิงจาก The Report ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับที่ศาลอาญาจะครบกำหนดขังตะวันทานตะวันตัวตุลานนท์ซึ่ง อายุ 20 ปีนะครับในคดีประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2565 โดยทีมทนายความได้ยื่นคัดค้านฝากขังต่อในผลัดที่ 7 และทีมของ และทีมนะพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเตรียมใช้ตำแหน่งสสทำการประกันตัวตะวันด้วย โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ตำรวจสน.นางเลิ้งยื่นขอฝากขังตะวันต่อไปในผลัดที่ 6 โดยอ้างว่าต้องสอบสวนปากคำพยานเพิ่มเติมอีก 2 ปาก แม้ยอมรับว่าผู้ต้องหาไม่มีพฤติกรรมหลบหนีไม่สามารถไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งก็ตามก่อนศาลอาญาจะอนุญาตให้ฝากขังอีก 12 วันซึ่งครบกำหนดในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ ก่อนครบกำหนดฝากขังทนายความได้ยื่นคัดค้านการฝากขังต่อพนักงานสอบสวนของศาลจึงกำหนดให้มีการไต่สวนฝากขังนะครับ โดยยังไม่ได้กำหนดเวลาไต่สวนทนายความยังได้ขอเบิกตัวทานตะวันนะฮะมาร่วมรับฟังการไต่สวนที่ศาลด้วยแต่ศาลให้ร่วมผ่านทาง video conference ทางราชทัณฑ์หญิงกลางสถาหญิงกลางนะครับขณะเดียวกันนอกจากนั้นเนี่ยคัดค้านการฝากขัง ต่อทีมทนายความเตรียมขอปล่อยตัวชั่วคราวตะวันอีกครั้งโดยมีพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกล นะครับจะใช้ตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสของตนเป็นหลักประกัน โดยการขอประกันตัวในครั้งนี้จะเป็นครั้งที่2หลังจากที่มีคำสั่งเพิกถอนการประกันตัวเป็นต้นมา ทั้งนี้ตะวันถูกขังมาตั้งแต่วันที่ 20 เมษายน 2565 โดยเธออดอาหารเรียกร้อง สิทธิในการประกันตัวมาตั้งแต่วันดังกล่าวจนถึง 16 พฤษภาคมเป็นระยะเวลา 27 วันแล้ว ในเชิงงานวิเคราะห์นะฮะ ตะวันคือใครก่อนนะฮะตะวันก็เป็นกลุ่มที่มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์นะใช้ม็อบทะลุวัง ตะวันก่อเหตุมาหลายครั้ง นะครับหลายต่อหลายครั้งศาลก็ให้การประกันตัวมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะจนครั้งสุดท้ายก่อเหตุอีกตำรวจก็ขอคัดค้านการประกันตัว นะพอขอคัดค้านการประกันตัว นะศาลก็ยอมรับฟังนะก็ไม่ให้ทำการประกันตัวพอไม่ให้ทำการประกันตัวเพราะอะไรเพราะเกรงจะมาก่อเหตุอีกก่อนหน้านี้ก็ติดกำไร EM นะก็ว่าไป นะครับออกมาก่อเหตุซ้ำไม่หยุดนะไปบุก ขบวนเสด็จก่อกวนขบวนเสด็จนะครับไปทำโพ นะโจมตีสถาบันนะสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแหละ นะครับประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น ไปไปมามากลุ่มคนที่มาทำการตัวตะวันกลายเป็น นักการเมืองและก็พรรคการเมือง ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ นะครับมาโดยตลอดว่า 1ทุกม็อบมีเจ้าของ นะครับการเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ย นะเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองและเกี่ยวข้องกับนักการเมือง นะการที่พิธาจะมานะ และการเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองของเขาเนี่ยคงสะท้อนให้เห็นว่าใครอย่างไรที่ไหน นะครับอ้างสิทธิเสรีภาพ นะอ้างเรื่องอดอาหารถ้าอดอาหารจริงๆไม่กินน้ำไม่กินข้าว อาทิตย์เดียวตายแล้ว นะอยู่ไม่ได้แล้วอันนี้27วัน นะก็ที่ผ่านมาก็มีคนออกมาแฉนะว่าโอ้กินไม่จริงอดไม่จริงอะไรประมาณนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแหละ นะครับซึ่งอยู่ในเรือนจำก็อยู่ที่เขาเขาจะกินไม่กินเป็นสิทธิ์ของเขานะครับแต่อยู่ในเรือนจำมาเกือบเดือนแล้ว เด็กอายุ20ปีเสียอนาคตนะฮะลูกหลาน ของใครเนี่ยก็ดูเป็นบทเรียนแล้วละกัน แต่ ถ้าเราจับหลักทางการเมืองได้ นะครับสุดท้ายนักการเมืองต้องไปทำการประกันตัวต้องแสดงความรับผิดชอบ มีการเรียกร้อง นะมีการเคลื่อนไหวถ้าตะวัน อดอาหารจริงทำไมพวกนักการเมืองที่อยู่ข้างนอกไม่อดอาหารประท้วงอะ ไม่มีนักการเมืองคนไหนอดอาหารประท้วงเลย นะครับแต่เวลาได้ประโยชน์ นักการเมืองได้ประโยชน์ การที่มีข่าวรายงานที่อ้างอิง The Stand The Report เนี่ย นะครับคงเป็นคำตอบนะ ตระกูลเดอะเนี่ยเขาก็อยู่ฝั่งซ้ายเอาไว้ง่าย <coughs> นะสื่อฝั่งซ้าย ก็คงชัดเจน นะครับว่าตอนนี้เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองเกี่ยวข้องกับนักการเมือง นะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมณปัจจุบัน การกระทำความผิดของบุคคลเป็นเรื่องส่วนบุคคลใครผิดใครถูกก็ว่ากันไปแต่ที่ผมจะนำเสนอในเชิงงานสังเคราะห์คือทั้งหมดเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของพรรคการเมืองเกี่ยวข้องกับเรื่องของพรรคการเมือง สาเหตุหลักๆในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองคือการเมืองคือการแสวงหาอำนาจ นักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพองเผ่าศิวิไล พ ฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มีชัยทาดเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พี่เลือดเนื้อแลกเอา ลบลบลบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะอยากเห็น
อยากแค้นเคยคู่แดนไว้อย่างบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกสารซ่านเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแต่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงแต่รงให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
จงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไปรบให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไปรบให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน